สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ต้องกราบขอบคุณท่านนายกนะครับที่ให้สองคนพ่อลูก
ครับ
ครับ
กับสองรุ่มหนึ่งวันนี้
ครับผม
นะครับมาสนทนาพูดคุยมีเวลาอันน้อยนิดเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่ในช่วงแรกผมได้ยืนเงี่ยหูฟังท่านก็ได้เล่าถึงเรื่องของในเรื่องเงินกู้400,000
ครับ
ล้านกับอีก400,000 ล้าน800,000 ล้านวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับก็คงจะมาเจาะคงขยายความแล้วก็ในช่วงที่ วันนี้ที่ออกอากาศท่านก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ก็เดี๋ยวจะคงจะขยายผลท่านพูดถึงเรื่องอาเซียนกับเกาหลีอย่างไรก็ตามวันนี้เดี๋ยวพ่อขออนุญาตก่อนนะคือพวกอาวุโสนะ
เชิญครับพ่อครับ ครับเชิญ
เกินรู้จักคือเรียกท่านนายกว่าอาจารย์มาโดยตลอดเพราะคุ้นเคยกับท่านมายาวนานท่านนายกครับผมว่าเมื่อสักครู่ท่านก็พูดถึงเรื่อง
ครับ
ระบายสินค้าข้าวข้าวโพดอะไรต่างๆเหล่านั้น ขอสองคำถามหลักๆเลย ไปเจอหนังสือพิมพ์ที่ท่านไปพูดที่โรงแรมพลาซ่าที่นี่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับมีประโยคคำว่าเดือนมิถุนายนก็คือเดือนนี้แหละจะมีในเรื่องของเผาบ้านเผาเมืองอะไรต่างๆเหล่านั้นฟังแล้วตกใจอันที่สองก็มีในเรื่องของวิวาทะดูเสมือนว่ารัฐบาลจะรอยร้าวอะไรต่างๆเหล่านั้นนี่ท่าน ลึกๆจริงๆแล้วเนี่ย มันรุนแรงขนาดนั้นไหมครับ
เอาเรื่องแรกก่อนนะครับผมคงไม่ได้พูดว่าจะมีคนมาเผาบ้านเผาเมืองนะฮะผมเพียงแต่บอกว่าการเคลื่อนไหวการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวการชุมนุมที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์ก็จะทราบดีจุดยืนผมชัดเจน
ครับ
ถ้าเคลื่อนไหวตามรัฐธรรมนูญทำได้ตลอดเวลาและผมก็เคารพสิทธิเสรีภาพความคิดเห็นที่แตกต่างของทุกๆคน
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าต้องไม่ให้มีเหมือนกับช่วงก่อนสงกรานต์อีกนะครับก็คือการทำผิดกฎหมาย บังเอิญผมก็ทราบว่ามันก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังคิดทำแบบนั้นอยู่นะครับผมก็บอกว่ากลุ่มนั้นน่ะคือกลุ่มที่ทำลายโอกาสของบ้านเมืองนะครับแต่ว่าถ้ากลุ่มที่เข้ามาแสดง
ยังเคลื่อนไหวอยู่
โดย ปกติภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมบอกเลยว่า
ตามสิทธิ์ของเขา
นอกจาก จะเป็นสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับผมไม่กังวลเลยในแง่ของภาพลักษณ์ของประเทศเพราะว่าเวลามีการชุมนุมโดยสงบแล้วก็ผ่านไปได้เรียบร้อยเนี่ย ผมอธิบายง่ายว่านี่คือ สังคมประชาธิปไตย
ครับ
นะครับเราสามารถที่จะเห็นคนออกมาแสดงความคิดความอ่านได้ก็เพียงแต่บอกว่าจริงๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าหลายฝ่ายก็เริ่ม มีความรู้สึกว่าประเทศไทยควรจะได้รับโอกาสนะผมไม่พูดถึงรัฐบาลพูดถึงประเทศไทยคนไทยควรจะได้รับโอกาสที่จะฟันฝ่าปัญหาในช่วงนี้ไปนะในช่วงที่คนตกงานในช่วงที่คนเดือดร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
ทำยังไงที่จะให้มันมีความสงบในระดับหนึ่ง
ในช่วงเดือนกว่าๆ2
นะครับ
เดือนที่ผ่านมาหลังจากในช่วงสงกรานต์เดือดเนี่ยนะครับสถานการณ์ทุกอย่างก็รู้สึกว่าจะคลี่คลายนุ่มนวลลงเยอะ
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นแต่ว่าผมก็อยากจะเรียนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เรายังต้องทำงานกันหนักนะครับเพราะว่าการเลื่อนการประชุมที่พัทยาออกไปนะฮะการที่ต้อง เรียกว่าผู้นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปขึ้นเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นความรับรู้ของชาวโลกอยู่ค่อนข้างมาก
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ ระยะเวลาอีกช่วงหนึ่งที่จะพิสูจน์แล้วก็ทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยเขามีความมั่นใจจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็เพียงแต่ขอความร่วมมือว่าทุกอย่างขออยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับใครอยู่ในวงการไหนก็แล้วแต่นะครับหนึ่งนะครับก็อย่าไปสนับสนุนใครที่ทำผิดกฎหมายแล้วก็สองเนี่ยช่วยกันทำความเข้าใจกับประชาชนว่าทั้งหมดเนี่ยเราเพียงต้องการให้โอกาสกับคนไทย
ครับ เป็นกับ ครับ
นะฮะส่วนประเด็นที่2ที่พูดถึงว่ามี
รอยร้าว
รอยร้าวในรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนะครับผมก็ต้องบอกว่าความคิดเห็นที่แตกต่างมีแน่นอนนะครับ ของอย่างนี้เนี่ย จะไปบอกไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมว่าก็หลอกกันเปล่าๆนะฮะแต่ความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของมาตรการการทำงานนะครับและผมก็คิดว่าสิ่งที่จะต้องพูดคุยกันก็ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือต้องยึดประโยชน์ของประชาชน
แฟร์ดี ครับ ครับ
นะครับที่เป็นตัวได้ข้อยุติ ผมยังเชื่อมั่นนะครับว่าเราล้วนแล้วแต่เป็นนักการเมืองจะพรรคเดียวกันหรือคนละพรรคก็ตาม
ครับ
นะสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าเรายึดประโยชน์ประชาชนเนี่ย ทุกคนก็พอใจ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไม่ยึดประโยชน์ประชาชนถึงเราตกลงกันเองได้ <laughs> วันข้างหน้าก็ไปไม่ได้
ท่าน
นะครับเพราะฉะนั้นผมถามคือถ้าถามประชาชนเนี่ยนะครับทุกครั้งเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่สุดในเรื่องการเมืองเนี่ยมี2เรื่อง
ครับ
ติดอันดับตลอดความขัดแย้งกับการทุจริต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่าเวลามีความคิดเห็นที่แตกต่าง นะครับผมก็เห็นการรายงานของสื่อก็จะเน้นอยู่ตรงนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้เน้นว่า
มันไม่ได้ขัดแย้งขนาดนั้น
สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยต้องการทำอะไร
ครับ
นะครับถ้านำไปสู่คือตัวเนื้องานเอาเนื้องานมาพูดกัน
ครับ
เหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ว่าทำไม ผมถึงคิดว่าการแก้ปัญหาเรื่องการแทรกแซงและการระบายสินค้าเกษตรเนี่ย มันทำเหมือนเดิมไม่ได้ นะครับหน่วยงานเขาอาจจะคิดว่ามันเคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเขาอาจจะปรับปรุงแล้วแต่มันผมก็มีมุมมองว่ามันอาจจะต้องทำด้วยอีกแบบหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็มาดูกันและอะไรประโยชน์สูงสุดก็ต้องไปตรงนั้น
ครับ พยายามหาทางเลือกหา
ครับ
หนทางที่ดีที่สุดนะครับก็
ครับ
คาดว่าในสัปดาห์หน้า
วันพุธเนี่ยก็จะ น่าจะเรียบร้อยในแง่ของรูปแบบวิธีการของการระบายสินค้า
ครับเพราะเมื่อสักครู่ผมฟังท่านว่ายิ่งเก็บเอาไว้ในสต็อกเนี่ยมันคุณภาพก็เสียราคาก็ตก
นะครับ เก็บไว้ก็มีปัญหาเยอะครับ
ครับครับครับ ท่านครับก็ตรงนี้เป็นที่เข้าใจแล้วผมท่านพูดถูกว่าเรื่องความขัดแย้งเรื่องทุจริต ช่อราษฎร์บังหลวง ก็เป็นประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับทีนี้อย่างคนรุ่นใหม่อย่างโบเขาเนี่ยเขาพอเขาก็ติดตามข่าวแล้วเขาก็บอกเป็นคอลัมนิสต์ด้วยเขาก็พยายามที่
ครับ
จะติดตามตรงนี้เนี่ย เขาค่อนข้างห่วงว่าเพราะท่านก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนเขาเหมือนกันอย่างท่านกับผมนี่
ครับ แต่เรียนตามตรงนะครับว่าในฐานะของตัวแทนคนรุ่นใหม่เนี่ย
ตรงนี้คงจะ3รุ่นแล้วล่ะครับ
สามรุ่น
ท่านก็เปรียบเสมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่
เป็นสามวัยเป็นสามวัย
ครับ
ตอนนี้ท่านอายุเพียง 44-45 ปีเนี่ย แนวทางการเมืองของท่านเนี่ยที่กำหนดไว้นะในอนาคตจะเป็นเช่นไรครับ
คือผมก็พยายามที่จะ หาทางที่จะช่วยให้ บ้านเมืองนะฮะและรวมถึงการเมืองเนี่ย
ครับ
มันต้องมีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลา นะครับผมไม่นิยมการจะไปบอกว่าอะไรเก่าไม่ดีอะไรใหม่ดีกว่าก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
นะครับหลายเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็ไม่ดี แต่ว่ามันต้องมีการพัฒนา
ครับ
แล้วก็ต้องมีการเรียนรู้มีการช่วยกันสร้าง ระบบ
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมให้ความสำคัญก็คือเรื่องของประสิทธิภาพกับความโปร่งใส
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่จะช่วยให้กติกาในการทำงานกติกาในทางการเมืองไปสู่ความโปร่งใสได้ไปสู่ประสิทธิภาพได้นะครับแล้วก็ทั้งสองเรื่องนี้จะมีได้ก็ต้องการมีส่วนร่วม
ครับ ครับ
ของประชาชนเนี่ยผมก็จะส่งเสริมตลอดเวลา
ประเด็นที่ท่านพูดถึงส่วนร่วมเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกว่าภาพลักษณ์ของท่านเนี่ยดูเป็น Family Man หรือบุคคลของครอบครัวมากเลยนะฮะ
อันนี้
ไม่ว่าการทำเป็นพรีเซนเตอร์ยินดีเป็นพรีเซนเตอร์ในเรื่องของรณรงค์โรคเอดส์หรือการที่ท่านไปส่งลูกสาวที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ถ้ามีนัยยะหรือมีแนวทางในการที่จะนำเสนอ ต่อ
คงสองส่วนนะครับในส่วนที่ผมไปพูดในงาน
ครับ
ที่สัมมนาเรื่องโรคเอดส์นะครับและก็เหมือนกับที่ผมพูดเมื่อสักครู่เรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีเรื่องบุหรี่ก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
คือผมอยากจะบอกว่าปัญหาหลายปัญหาเนี่ย ผมหรือรัฐบาล อาจจะมีนโยบายอาจจะมีงบประมาณอาจจะมีโครงการแต่สุดท้ายเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยอยู่ที่ว่าสังคมทั้งสังคมเนี่ยช่วยกันมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเรื่องบุหรี่ก็ดีเนี่ยถ้าเกิดขึ้นภาษีไปแล้วห้ามโฆษณาแต่ว่าค่านิยมก็
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะฮะอย่างคนรุ่นใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่า พฤติกรรมการสูบก็ยังก็ลดลงบ้างนะฮะแต่ยังไม่มากอย่างที่เราอยากจะเห็นนะครับแล้วก็ดีไม่ดีรู้สึกว่าผู้สูบที่เป็นผู้หญิงอาจ จะมีสัดส่วนที่สูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็ต้องไปช่วยกันรณรงค์ช่วยกันแก้และโรคเอดส์เนี่ยชัดเจนมากก็คือว่า ตอนเริ่มต้นเมื่อ มันก็เป็น10 ปีแล้วนะฮะเมื่อก่อนนี้เราก็เพ่งเล็งไปที่หญิงบริการคนติดยา
ครับ
นะครับอาจจะมีกลุ่มทหารเกณฑ์
ครับ
กลุ่มคนรักเพศเดียวกันนะฮะชายที่รักเพศเดียวกันอะไรอย่างนี้แต่ตอนหลังเนี่ย มันเริ่ม ไม่ใช่นะฮะเยาวชนทั่วไปนะฮะซึ่งมีพฤติกรรมทางเพศแบบฉาบฉวย
ครับ
นะครับแล้วก็แม้กระทั่งแม่บ้าน
ครับ
แม่บ้านด้วยนะครับ
นะ พอดีวันนั้นเนี่ยไปเนี่ยผู้ที่เป็นคนแกนนำเครือข่ายเขาก็เรียกร้องบอกว่าคนเป็นนายกเนี่ยต้องมาเป็นอยู่แถวหน้าเหมือนกับต้องมาช่วยรณรงค์เรื่องนี้ผมเอา
ครับ ครับ
ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยเรื่องนึงเนี่ยที่ผมจะช่วยรณรงค์ให้นะฮะก็คือว่าในส่วนของกลุ่มแม่บ้านที่ตอนหลังมาติดเนี่ยก็อยู่ที่ว่าถ้า สามี
อืม
นะมีความซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัวเนี่ยเราก็ลดความเสี่ยงตรงนี้ได้
ครับ
ผมเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมอาสานะมี
เพราะว่าถ้า
เป็นพรีเซนเตอร์เองเลยเหรอครับ
ส่วนร่วมด้วย นะฮะ
เป็นพรีเซนเตอร์
<laughs>
โบท่านเป็น Family Man อยู่แล้ว
ครับ
ส่วนที่เดินทางไปที่จุฬานั้นอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับพอดีเป็นงานประถมนิเทศของลูกสาวก็เลย
ครับ
ไปทำหน้าที่ในฐานะ
ครับ
พ่อ
ถึงไม่เป็นนายกก็ทำอยู่แล้ว
ครับแหมแต่ตอน
ท่านไม่เคยนอกลู่นอกทางนะโบ
ครับ
ผมขออนุญาตเอาละให้
เชิญเลยครับพ่อ
ขอพ่อบ้างนะ
ครับ
ขอพ่อก็ต้องหนักๆนิดหนึ่ง
ครับเชิญฮะ
สัปดาห์นี้ ศาลรัฐธรรมนูญก็จะตีความเรื่องพรก 400,000 ล้านผมเชื่อว่าผ่านแน่นอน